สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันก็จะพาทุกคนไปกินโจ๊กเจ้าเก่านะ เป็นโจ๊กเตาถ่าน อยู่ด้านหลังเราเนี่ย และภายในร้านจะมีอะไรบ้าง ตามเรามาเลย ไป
แล้ววันนี้ฉันก็อยู่ที่ซอยสารพีสามตัดใหม่นะ ซอยกรุงธนบุรีหกนั่นเอง ร้านโจ๊กเจ้าเก่า คนเชื่อไหมว่าร้านนี้เปิดประมาณห้าสิบปีได้แล้ว นี่เป็นรุ่นที่สองอะนะ แต่ก็ยังขายในสไตล์เดิมคือเป็นโจ๊กเตาถ่าน และมีเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต่างๆด้วย ทุกอย่างปรุงมาในเตาถ่านหมดเลย และเมนูของฉันในวันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาในยี่ห้อเด็กผมมา ซึ่งฉันจำได้เนี่ยฉันกินมาตั้งแต่สมัยฉันเด็กๆเลย เลยอยากกลับมาพิสูจน์ว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหม การกินเมนูแห้งนี้นะก็คือแค่ใส่น้ำส้มนิดนึงกับน้ำตาลหน่อยนึงแค่นั้นเอง การห่างหายไม่ได้กินประมาณยี่สิบกว่าปีได้ ทุกคนเชื่อไหมว่ารสชาติยังเหมือนเดิมเลย หมูสับบะช่อรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แต่รุ่นอาม่าขายจนรุ่นปัจจุบันนี้นะส่วนบรรดาเครื่องข้างในก็จะมีตับหัวใจไก่และก็ไข่บรรจงปรุงมาในเตาถ่านทำให้ฉันคิดหวนถึงความหลังสมัยตอนอยู่ในซอยเนี่ยนะแม่ฉันจะไม่อยากบอกอายุตัวเลขฉันเลยเอาเป็นว่าเปิดมาหลายสิบปีก็แล้วกันเมนูกึ่งสำเร็จรูปที่เราเลือกเนี่ยสามารถเลือกเมนูว่าเป็นเป็นแห้งหรือน้ำก็ได้นะมีหลายยี่ห้อให้เลือกเลยต้มยำกุ้งก็ดี หรือว่าจะเป็นวุ้นเส้นน้ำใสก็อร่อย ทุกคนชอบกินแบบไหนก็ลองสั่งเอาดูนะส่วนราคาและแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็มีให้เลือกตามนี้เลยร้านเนี่ยจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์เปิดช่วงเย็นนะนะตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงประมาณสามทุ่มครึ่งเท่านั้นเองและคลิปหน้าฉันจะพาทุกคนไปช็อปไปชิมไปกินอะไรยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ